สถานการณ์ภัยแล้งและการทำนาปรังนะคะส่งผลกระทบต่อแหล่งท่องเที่ยววังมัจฉาจังหวัดยโสธรค่ะส่วนสภาพอากาศที่แล้งจัดยังส่งผลกระทบกับผู้ปลูกแตงโมที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมในพื้นที่ตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายต้องต่อท่อน้ำระยะไกลเพื่อสูบน้ำจากลำน้ำอิงเข้าสวนแตงโมที่ปลูกกันหลายพันไร่หลังปัญหาภัยแล้งมาเร็วและแล้งจัดกว่าทุกปีทำให้ลำน้ำอิงแห้งขอดไม่สามารถผันน้ำไปได้ขณะที่บ่อบาดาลที่เคยเจาะไว้ก็แห้งขอดเช่นกันส่วนเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเริ่มประสบปัญหาขาดแหล่งน้ำทำนาปรังทำให้ต้องออกไปหารายได้เสริมด้วยการรับจ้างเก็บมะเขือเทศที่ผ่านมาช่วงหน้าแล้งจะเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดแต่ในปีนี้มารับจ้างเก็บมะเขือเทศวันละ แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาทขณะที่ชาวนาในพื้นที่ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองต้องทุกข์ใจหลังถูกขโมยเครื่องสูบน้ำปั๊มน้ำและหัวจ่ายน้ำบาดาลโดยคนร้ายใช้ช่วงที่ชาวนาไม่อยู่เข้ามาตัดท่อส่งน้ำทำให้ชาวนาหลายคนต้องมานอนเฝ้าบ่อบาดาลส่วนสถานการณ์ภัยแล้งในจังหวัดยโสธรล่าสุดส่งผลกระทบต่อแหล่งท่องเที่ยววังมัจฉาภายในวัดพระเจ้าใหญ่บ้านกว้างตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองซึ่งทางวัดส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นพื้นที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำแต่น้ำในลำน้ำกว้างได้ลดลงอย่างรวดเร็วจนมองเห็นต่อหม้อสะพานโดยน้ำที่เหลืออยู่สูงไม่ถึงสองเมตรและปริมาณน้ำลดลงวันละ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรเนื่องจากพื้นที่โดยรอบเกษตรกรพากันทำนาปรังจำนวนมากและสูบน้ำขึ้นมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวเป็นประจำทุกวันส่งผลให้ปลาที่มีอยู่จำนวนหลายหมื่นตัวที่ได้รับที่ได้อนุรักษ์เอาไว้ได้รับผลกระทบ